กรมส่งเสริมการเกษตรได้ใช้ระบบการฝึกอบรมและการเยี่ยมเยียนเกษตรกรตามระบบส่งเสริมการเกษตรตามแนวทาง T and V System โดยประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ เป็นระบบที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมทั้งในด้านสมรรถนะ วิชาการ และการบริหารจัดการโครงการ โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร เช่น การสัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร การประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือน การประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ต่างๆ สอง การเยี่ยมเยียน การพบปะกับเกษตรกรทั้งในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล โดยมีการนัดหมาย วันเวลาและสถานที่ที่ชัดเจน มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินงานต่างๆ และแก้ไขปัญหาของเกษตรกร สาม การสนับสนุน การเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริม และพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีขวัญและกำลังใจ มีระบบวิธีการทำงาน จัดให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร มีเครื่องมืออุปกรณ์ อาคารสถานที่ และยานพาหนะ ให้พร้อมสมบูรณ์ในการปฏิบัติงาน สี่ การนิเทศงาน เครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น เร่งรัด และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิภาพหรือไม่ ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว ห้า การจัดการข้อมูล การค้นหาชนิดหรือประเภทของข้อมูล ที่มีความจำเป็นต้องรู้และต้องใช้เพื่อให้แต่ละระดับได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา สำนักงานเกษตรอำเภอตะพานหิน ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรตามแนวทาง T and V System ไปขับเคลื่อนงานยุวเกษตรกรในโรงเรียน เพื่อให้เด็กและเยาวชน ร่วมกันเรียนรู้และดำเนินกิจกรรม ตามความสมัครใจ เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม การงานพื้นฐานอาชีพด้านเกษตรกรรม เพื่อให้เตรียมความพร้อม เป็นเกษตรกรที่ดี และเป็นพลังในการพัฒนาการเกษตรของประเทศต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอตะพานหิน ได้จัดตั้งและดำเนินการกิจกรรม กลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนเทศบาลสอง สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยได้ดำเนินการกิจกรรมดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ โดยได้ให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรได้เรียนรู้กระบวนการประชุมกลุ่ม การวางแผนการทำงานกลุ่ม การนำเสนอผลงานที่ได้ร่วมกิจกรรมยุวเกษตรกร ตลอดจนได้ความรู้ในด้านการผลิตสินค้าเกษตรต่างๆ และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ได้แก่ การเพาะปลูกพืชผักปลอดสารพิษ โดยจะปลูกพืชผักสวนครัว หมุนเวียนไปตามฤดูกาล ได้เป็นการนำการเพาะปลูกพืช และนำเอาความรู้ที่ได้ นำกลับไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือนของตนเอง การเข้าร่วมกิจกรรม เพาะปลูกเห็ดนางฟ้า เพื่อการเรียนรู้ และการเพาะปลูกเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือน การแปรรูปไข่เค็มกะทิสด เป็นการรวมกลุ่มฝึกปฏิบัติ และลงมือทำจนสำเร็จ การเยี่ยมเยียนการดำเนินการกิจกรรมของกลุ่ม การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการกิจกรรมของกลุ่ม นอกจากนี้ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ได้ฝึกการเป็นผู้นำในการร่วมทำกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกร ฝึกให้มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ได้เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม การอยู่ร่วมกันในสังคม เห็นคุณค่าของอาชีพเกษตรกร ฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนเทศบาลสอง สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมประกวดกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น และที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ในระดับจังหวัดพิจิตร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ในระดับจังหวัดอีกด้วย
ของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่ง